สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ให้เข้าอยู่นะคะ เมื่อวาน 80 นะคะ 80 48 นี่ไม่มานะคะ มา 89 คุณพี่น้อง โอ้ยเนาะ แล้วเบิ้ลก็ไม่เอา 88 นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ มาแต่น้อยพิเศษนะ 8008 นะคะ ตารางกำลังวันเข้านะ 14 8 19 นะคะ 12 ตารางกำลังวันเข้าหมดเลยนะคะ 56 นะคะ 59 นะคะ ให้เด่น 2 เด่น 0 นะคะ มาหมดเลยนะคะ เจาะไม่เข้าเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันที่ 19 กันนะคะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ ก็จะมี 8 มี 3 มี 2 มี 6 มี 7 แล้วก็มี 5 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 3 นะคะ ชอบ 3 เด่นไปที่ 3 กับ เด่นไปที่ 3 กับ 9 นะคะ เราก็มาเจาะ 3 นะคะ ก็จะมี 3993 นะคะ 3993 3663 นะพี่น้อง ชอบมาคู่กันนะคะ 4774 นะคะ 3003 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 1001 นะคะ 6886 นะคะ 7997 ไม่มานานแล้วนะ 7997 นะคะพี่น้อง กับ 74 เนาะ 7007 นะคะ ส่วนการเบิ้ลนะคะก็จะมี 0 0 1 1 5 5 9 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะพี่น้อง สำหรับท่านใดนะคะอยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ SO ตัวเล็กนะคะ S ตัวใหญ่ O ตัวเล็ก DASA นะคะ 8805 นะคะ 99 ดอเด็กนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้กับแอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินบวกลบคูณหารนะคะ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ ทุกรอบทุกหน่อยนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า